เรียนคุณคริสตัลพาเลซโปรดทราบ พวกเราคณะลิเวอร์พูลขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ที่สะดุดแข้งสะดุดขาอาร์เซนอลให้ทำให้ตอนนี้มันนับถอยหลังแล้ว กลายเป็นว่าเหลืออีกแค่แต้มเดียวลิเวอร์พูลจะไปถึงฝั่งฝันแชมป์สมัยที่ 20 นะครับ ขณะเดียวกันนะครับ เรื่องราวของดีนเฮาเซนมันมีแหล่งข่าวระดับท็อปออกมารายงานแบบโอ้โห แย้งกันมันเลยทั้งลิเวอร์พูลและเชลซีแย่งเฮาเซนกันอย่างดุเดือด เรื่องราวของเทรนต์สัญญาเหมือนลิเวอร์พูลก็ยังไม่ถอดใจ เดี๋ยวมาสรุปข่าววันนี้กันครับ 24 เมษายนกับผมโค้ชแอคครับ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมี 3 สาขาโทรสั่ง Delivery 02 105 4555 การันตีความอร่อย รวมไปถึงพื้น Smart Mat สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหิน ใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน กันเชื้อรา กันแบคทีเรีย กันปลวกกันน้ำ 100% สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat โทร 063 208 1188 นะจ๊ะ มาเลยครับ เมื่อคืนนี้นะ ไอเราก็ไม่ได้คาดหวังหรอก เพราะคิดว่าอาร์เซนอลเล่นในบ้านแล้วน่าจะต้องชนะคริสตัลพาเลซได้ แต่กลายเป็นว่าแพ้เสมอครับ ทั้งที่ก็มีช่วงเวลาที่นำก่อน 1-0 โดนตีเสมอ 1-1 นำก่อน 2-1 โดนมาเตต้ายิงตีเสมอ 2-2 อีกทำให้จบด้วยลงสกอร์ 2-2 ครับ ขอบคุณพาเลซจริงๆนะครับ ขอบคุณซ้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งตอนนี้เท่ากับว่าอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้ได้แต้มเดียว เก็บเพิ่มมาเป็น 67 แต้ม อาร์เซนอลเหลือ 4 เกมครับ เพราะเตะนัด 34 ไปแล้ว คุณลองเอาเพื่อนๆลองเอา3คูณ4ครับ3คูณ4ก็คือ 12 เนาะ เท่ากับว่าอาร์เซนอลจะเก็บแต้มได้มากสุดอีก 12 แต้มก็คือ บวก 67 ไป ก็คือแต้มของอาร์เซนอลที่มากที่สุดตอนนี้คือ 79 เท่ากับว่าตอนนี้แต้มอาร์เซนอลนะ ต่อให้ชนะรวดทุกนัดจนจบซีซั่นอาร์เซนอลจะมีแต้มได้แค่ 79 ซึ่งเท่ากับที่ลิเวอร์พูลมีปัจจุบันนี้เลย และลิเวอร์พูลมีลูกได้เสียบวกอยู่ 10 แต้ม บวกอยู่ 10 ลูก คือ อันนี้คือในทฤษฎีนะว่ายังไงอาร์เซนอลแต้มไม่มีทางมากกว่าเราได้แล้ว เราขออีกแค่แต้มเดียว เราจะมี 80 อาร์เซนอลก็จะไม่มีทางแซงเราได้เลย ขออีกแค่แต้มเดียวเท่านั้น นี่คือมันนับจนแบบโอ้โหเหลืออีกเสี้ยวเดียวจริงๆ ซึ่งวันอาทิตย์นี้ลิเวอร์พูลจะเปิดลังแอนฟิลด์เจอกับสเปอร์ เสมอคือจบ ชนะคือจบ ถ้าแพ้อาจจะไปต่ออีกนัดนึงอะไรก็ว่ากันไปนะก็ตามนั้นนะครับ จริงๆต้องบอกว่าอาร์เซนอลเสมอเยอะโคตร ไม่ค่อยแพ้ใครนะ อาร์เซนอลแพ้ไป 3 นัดลิเวอร์พูลแพ้ไป 2 นัดในซีซั่นนี้ ลิเวอร์พูลเสมอ 7 แต่อาร์เซนอลนะเสมอไป 13 ส่วนต่างแต้มมันก็คือตรงนี้แหละครับ ไอ้ที่ไปเสมอซะเยอะเลยอาร์เซนอล13 นัดเนี่ยมันเป็นการเสมอที่เยอะโคตรครับ อันนี้คือจุดต่าง ก็แต้มก็เลยห่างขนาดนี้นะจ๊ะ อ่ะ พาเลทหลังจบเกมเมื่อคืนนี้แอดมินใน Twitter ของพาเลทครับโพสต์ข้อความว่า you're welcome Liverpool แปลเป็นไทยก็คือด้วยความยินดีจาก Liverpool อารมณ์ประมาณว่าที่เราสะดุดแข้งขัดแข้งขัดขาอาร์เซนอลให้ด้วยความยินดีจ้ะโอ้โหนะ เราก็เลยมีคนเขาเล่นมุกในโลกออนไลน์นะผมก็เลยเอามาโพสต์ในเพจด้วยเขาบอกว่าโอ้โหพาเลททำดีแบบนี้มันต้องได้สิ่งตอบแทนนะก็คือ เดี๋ยวเราจะให้คุณเป็นสิทธิพิเศษเลยพาเลทคุณจะเป็นทีมเดียวในพรีเมียร์ลีก ที่คุณจะได้เห็นถ้วย แชมป์ของจริงของเราอ่ะของลิเวอร์พูลอ่ะสมมติลิเวอร์พูลการันตีได้อีกแต้มนึง ถ้วยมันก็จะเป็นของลิเวอร์พูลใช่ไหมแต่ว่าถ้วยมันจะไปส่วนใหญ่จะไปชูนัดสุดท้ายซึ่งนัดสุดท้ายในบ้านเราเจอพาเลทเราเปิดแอนฟิลด์เจอพาเลทใช่ไหมฮะ พาเลทจะเป็นทีมเดียวที่เป็นทีมเยือนที่มาแล้วแบบได้เห็นถ้วยเป็นๆคุณจะเป็นสิทธิพิเศษทีมเดียวแล้วคุณจะได้ดูเราชูถ้วยด้วย นะขอบคุณอย่างยิ่งนะฮะอันนี้คือสิทธิพิเศษที่เรามอบให้กับคุณอันนี้ก็ขำๆนะครับส่วนการซ้อมครับก็มีภาพซ้อมจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ <coughs> รวมไปถึงคลิปบางส่วนด้วยนะส่งออกมาให้เราได้เห็น นะครับก็ยิ้มแย้มแจ่มใสกันดีมีปาดาร์ตกันด้วยเหมือนปาลูกดอกครับกีฬาดาร์ตกีฬาลูกดอกนะปากันชุกๆนะ ก็เป็นสีสันที่ mood อารมณ์ของคนที่ นับถอยหลังเนาะแต่ผมว่าไอ้ภาพซ้อมเนี่ยน่าจะมาก่อนเกม อาร์เซนอลพาเลซเมื่อคืนเป็นก่อนนะแต่ขนาดก่อนก็ยังสีสัน ในแคมป์เราตอนนี้กำลังยิ้มแย้มแจ่มใสกันครับอารมณ์มัน mood มันเหมือนกำลังนับถอยหลังใกล้สุดๆแล้วแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่ทางลิเวอร์พูล FC เปิดให้ดูก็คือเคียซ่าตอนซ้อมครับก็นี่ฮะ จ่ายให้กักโปกักโปจ่ายคืนให้กับเคียซ่าและเคียซ่ายิงด้วยซ้ายเข้าไปแบบเฉียบคมฮะก็คือ ท้ายที่สุดเมื่อวานนี้ที่ผมเอามุมมองจากนักข่าวสายหงมาเล่าให้ฟังมันก็เป็นมุมมอง แต่แน่นอนมันเป็นมุมมองที่น่าสนใจเลยนะว่าก็ตามนั้นแหละแต่ในส่วนหนึ่งเวลาเราเห็นในคลิปในอะไรเงี้ย เคียซ่ามันก็มักจะยิงคมยิงอะไรนะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ อาร์เนอร์จะให้โอกาสลงบ้างมากกว่านี้หน่อยก็ยังดี ซึ่งผมมองงี้เดี๋ยวก็คงได้โอกาสเพิ่มอยู่แล้วล่ะอย่างเช่นเดี๋ยวการันตีอะไรไปอ่ะ เขาก็คงให้สำรองลงมากขึ้นนั่นแหละ แล้วก็ไม่ต้องห่วงไอ้ที่บอกว่า อยากให้ลงนัดที่5ตอนนี้ลงไปแล้ว4นัดในลีกใช่ไหมลงนัดที่5เพื่อให้ได้การันตีเหรียญเนี่ย เหลืออีก5นัดเนี่ยถ้าการันตีแชมป์ได้สมมตินัดกับสเปอร์เสร็จนัดที่เหลือผมว่าเดี๋ยวเคียซ่ามันก็ได้ลงเองแหละผมเชื่อแบบนั้นนะ ยังไงก็น่าจะต้องได้เหรียญแหละแล้วก็มันมีโควต้าเผื่อด้วยต่อให้ลงไม่ครบ5นัดอ่ะมันจะมีเหรียญเผื่อที่ถ้าแจกจ่ายแล้วในโควต้าที่เหลือเอามานำมาให้ได้อีกเงี้ยผมว่าไอ้ตรงนั้นไม่ต้องไปห่วงไอ้เรื่องได้เหรียญไม่ได้เหรียญผมว่าได้อยู่แล้ว นะ ส่วน อันนี้ฮะโมซาร่าย้อนหลัง3วัน4วัน จากแมตช์ล่าสุดที่ยิงช่วยให้เรา เอาชนะคู่แข่งมาได้เนี่ยนะสำหรับเทรนต์อาร์โนเนี่ย แล้วซาร่าไม่ได้โพสต์ภาพเซลฟี่ปกติซาร่าจะโพสต์ใครยิงต้องโพสต์เว้นว่างมา 2-3 วันคนก็เฮ้ยมีอะไรกันหรือเปล่าไม่ถูกอะไรกันไม่ใช่ครับ มาย้อนหลังเรียกได้ว่าพิเศษกับคนอื่นเลยคนอื่นเขาจะหลังเกมโพสต์ทันทีแต่นี่ย้อนหลังครับเซลฟี่กันแบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสครับ2คนนี้แล้วก็มีอีกสีสันหนึ่งก็คือ Adidas นะครับมาคอมเมนต์ด้วย บางคนก็มันเกี่ยวกับสัญญาเปล่า คือทั้งคู่ต้องบอกงี้ทั้งคู่เป็นพรีเซนเตอร์ของ Adidas ทั้งคู่ เทรนต์ก็ใส่รองเท้า Predator ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดตัวล่าสุด ที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็โมซาร่าก็ Adidas เหมือนกันคือทั้งคู่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะสปอนเซอร์เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ของ Adidas อยู่แล้วนะมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ Adidas จะมาเม้นเป็นรูปลูกตามองอยู่นะจ๊ะอะไรแบบนี้นะฮะ ทีนี้เรื่องของเทรนต์เอาอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะ รายงานจากเอียนดรอยนะหัวหน้าสายข่าวของ Liverpool Echo นะฮะนี่เอียนดรอยนะ Chief Liverpool FC Writer นะฮะนักเขียนข่าวลิเวอร์พูลหัวหน้าสายข่าวนะเขาก็ คอลัมน์ตัวนี้มันเป็นคอลัมน์ที่เกี่ยวกับอนาคตของ นูนเยสแต่ในนั้นเนี่ยมันมีสอดแทรกเรื่องแผนงานในซัมเมอร์นู่นนี่นั่นแต่ไอ้ตรงที่เขียนถึงสัญญาเทรนต์อาร์โนเนี่ยเขาบอกว่าแม้ว่า ตอนนี้เรอัลมาดริดดูเหมือนจะเป็นเต็งดูเหมือนจะเป็นแบบโอ้โหทิศทางกระแสข่าวจากหลายๆที่บอกว่าน่า จะไปมาดริดแบบ free agent นั่นแหละเทรนต์นะแต่เขาบอกว่าในส่วนของลิเวอร์พูลเองยังไม่ยอมแพ้ครับจนกว่าจะจบจริงๆจนกว่าแบบ หมดซีซั่นแล้วก็ยัง หรือจนกว่าจะแบบไปจรดปากกาเซ็นสัญญากับมาดริดอะลิเวอร์พูลไม่ยอมแพ้เขาบอกว่าลิเวอร์พูลนะฮะ ไม่ฮะhaven't give up ก็คือการไม่ยอมแพ้ครับไม่ยอมแพ้ในความหวัง hope of him pending ก็คือการเซ็นสัญญา a new deal at Anfield คือลิเวอร์พูล ไม่ยอมแพ้ในความหวังที่อยากจะเห็นเทรนต์อาร์โนต่อสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป ไม่ยอมอ่ะก็คือยังแบบ ก็เดี๋ยวขอคุยกันอีกก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนลิเวอร์พูลไม่ยอมซึ่งเอาจริงตอนนี้ถ้าพูดถึงกระแสเนาะ มันคือเทรนต์น่าจะไปคุยกับมาดริดลึกมากๆแล้วแต่ยังไม่ได้จรดปากกาเซ็นกับทางมาดริดอาจจะปากเปล่าคุยแล้วว่าเอ้ยผมอยากไปเดี๋ยวผมรอผมก่อนนะอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นขั้นนั้นแหละแบบขั้นที่แบบพร้อมที่จะเซ็นแต่ยังไม่ได้จรดปากกาครับ ซึ่งพอยังไม่ได้จรดปากกาเอาว่ากันตามทฤษฎีอย่างที่ผมเคยพูดว่า ผมว่าไปมาดริดตอนนี้ 95 97% โอกาสอยู่ต่อแค่ 3-5% แต่ 3-5% มันก็เป็นโอกาสเล็กๆน้อยๆที่เผื่อใครจะหวังเล็กน้อยก็ยังได้ใช่ไหม ซึ่งมันก็ยังมีอีกสื่อหนึ่งด้วยอย่างฟุตบอลอินไซเดอร์ก็บอกว่า ยังมีโอกาสที่เทรนต์จะยูเทิร์นจะเปลี่ยนความคิดได้ด้วยสถานการณ์ของมาดริดที่ยังไม่ค่อยแน่นอนในตอนนี้เรื่องการเปลี่ยนกุนซือนู่นนี่นั่นด้วยเทรนต์อาจจะเปลี่ยนใจอยู่กับหงส์ต่อก็ได้เอาเป็นว่ารอติดตามกันดูแล้วกันนะฮะ รอติดตามกันดูว่ามันจะมีคดีพลิกอะไรในอนาคตได้อีกหรือไม่ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนจะไปข่าวอื่นที่น่าสนใจ แว่น Ophtus นั่นเองนะครับรุ่น WAKU WAKU ที่เป็นลิขสิทธิ์แท้ร่วมกับ แอนิเมชันนะฮะหรือว่าทางมังงะนะของทางญี่ปุ่นก็คือเรื่อง Spy X Family นั่นเองนะครับนี่สีแดงออกชมพูนะมีเหมือนเป็นหูแมวตรงขอบแว่นด้วยนะเห็นไหมน่ารักน่ารักเลยนะฮะ อย่างที่ผมใส่นี้ กรองแสงจากจอคอมพิวเตอร์จอมือถือได้เป็นอย่างดี save สายตาของท่านได้อย่างยอดเยี่ยม 2,790 บาทครับได้รับส่วนลดอีก100 บาทด้วยถ้าบอกว่ามาจากช่องโคตรแอ็คนะผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดีนะครับไปที่เพจของ Ophtus ได้เลยนะครับนี่ มาที่เพจ Ophtus inbox ไปแล้วพิมพ์ KODACT คือโค้ดของโคตรแอ็คแหละ KODACT นะครับลด100 บาทนะครับก็ฝากแว่น Ophtus เอาไว้ด้วยนะจ๊ะของดีคุณภาพใส่แล้วเท่เป็นแฟชั่นก็ได้นะ save สายตาก็ดีนะครับ ดีนฮาวเซนต้องบอกว่ากระแสวันนี้มันตีกันไปตีกันมาแล้วก็มาจากสื่อดังๆหลายเจ้าด้วยมีทั้งสื่อ gossip กลางๆสื่อดังๆโอ้โหตีกันมั่วซั่วไปหมด เอาทางฝั่งที่มันเอ็นไปทางเชลซีก่อนแล้วกัน มาจากเทเลกราฟครับโดยแมตต์รอเนี่ยเป็นสายข่าว วงในสุดๆเลยของเชลซี คือเป็นตัวพ่อวงในเชลซีครับแมตต์รอของเทเลกราฟนะครับเขาบอกเลยว่าเชลซีเนี่ยเป็นเต็งที่จะคว้าตัวดีนฮาวเซน เขาใช้คำนี้ว่า favorite เนี่ย favorite คือเต็งอ่ะแปลเป็นไทยง่ายๆเลยหรือจะดู paragraph อีกอันนึงเขาก็เขียนว่า leading the race ก็คือเป็นผู้นำในการแข่งขันคว้าตัว ดีนฮาวเซนเป็นผู้นำเป็นเต็งเป็นอันดับหนึ่งเป็นตัวเต็งสุด นะ เขาบอกว่ามาเลสกาเนี่ยอยากได้มาเลสกานะกุนซือเชลซีอยากได้กองหลังที่ออกบอลดีๆมาสร้างทีมในซีซั่นหน้าใหม่ แบบอยากได้กองหลังแบบนี้แล้วก็ จุดที่น่าสนใจคือ ที่ว่าเชลซีได้เปรียบนะเขาบอก2เรื่องก็คือเอเจนต์ของฮาวเซนสนิทกับทางพวกเจ้าของเชลซีมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ2เชลซีมีความสัมพันธ์ที่ดีกับบอร์นมัธมันก็คือการเขียนเอ็นไปทางนั้นเลย เอ็นไปทางนั้นเลย สื่ออีกเจ้าหนึ่งที่เอ็นไปทางเชลซีเหมือนกันก็คือมิเกลเดรานีเป็นหัวหน้าสายข่าวของ Independent สื่อน้ำดีของอังกฤษอีกเจ้าหนึ่งอันนี้ก็จะไปทางเชลซีเหมือนกันบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ มีความได้เปรียบในดีลนี้ในการไล่ล่าตัว ดีนฮาวเซนก็จะชูลงไปทางว่าเชลซีมีภาษีที่ดีกว่า แล้วโดยเฉพาะเรื่องของการการันตีตัวจริงให้ได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เขาก็เขียนไปในทางเดียวกันกับแมตต์รอ ทีนี้มาดูอันที่เอ็นมาทางลิเวอร์พูลบ้างฟลอเรียนแพทเทนแบกนะครับสายข่าวสกายสปอร์ตเยอรมนี บอกว่าลิเวอร์พูลได้ทำการผลักดันอีกครั้งหนึ่งในดีลของดีนฮาวเซน ในช่วง in the recent days recent day คือไม่กี่วันเนี้ยไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย มีการ strong push มีการผลักดันดีลนี้ เขาบอกลิเวอร์พูลไปคุยกับเอเย่นนักเตะแล้วเสนอโปรเจกต์ เสนอตัวเลขเนี่ย projects and figures ก็คือ โปรเจกต์กับตัวเลขตัวเลขก็คืออาจจะขั้นนงขั้นเหนื่อยหรือระยะสัญญาโปรเจกต์ก็คือว่าเรามีแผนจะใช้งานคุณยังไงเอาไป present ให้นักเตะแล้ว <coughs> นักเตะก็ได้รับทราบตรงนั้นแล้ว ลิเวอร์พูลมีแผนที่อาจจะปล่อยยืมควอนซ่าหรือขายควอนซ่า ซึ่งฮาวเซนมีความเป็นไปได้ว่าน่าจะมาแทนใน squad นั้น เป็น squad แบบตัวเลือกลำดับที่ 3 ต่อจากโกนาเต้และฟานไดอะไรแบบนี้นะฮะแต่เขาก็บอกว่าเชลซีอาร์เซนอลนิวคาสเซิล มาดริดยังคงสนใจนะตัวของกองหลังวัย 20 ปีคนนี้นะค่าฉีกสัญญา 50 ล้านปอนด์ นักเตะรู้ว่ามีหลายทีมสนใจมีหลายทีมเข้ามาคุยมีข้อเสนอเข้ามาบ้างแล้วล่ะ แต่เขาบอกว่านักเตะ not นะ had not yet made this decision ก็คือยังไม่ได้ ตัดสินใจเหมือนกันว่าจะเลือกทีมไหนก็คือแพทเทนแบกบอกว่าลิเวอร์พูลผลักดันหนักแต่ก็ไม่ได้บอกนะว่าใครเป็นเต็งบอกแค่ว่า เนี่ยเรายื่นข้อเสนอไปแล้ว แต่ก็แค่ตัวของฮาวเซนน่ะ ตัวของฮาวเซนน่ะยังไม่ได้เลือกทีมไหนด้วยซ้ำ ก็จะต่างจากที่2สื่อก่อนหน้านี้ที่แบบชูโรงมาแล้วว่าเชลซีคือเต็งแต่ว่าตรงนี้เขาไม่ได้ออกตัวว่าใครเป็นเต็ง ต่อมามาดูสื่อดังของอังกฤษอีกเจ้าหนึ่ง BBC โดยซามี่บ็อกเมลครับช่วงนี้กำลังมาแรงครับเป็นนักข่าวของ BBC ก็ต้องระดับท็อปอยู่แล้วคนหนึ่ง เขาก็บอกเลยว่า4ทีมอันนี้เขาก็จะพูดกลางๆเลยว่า4ทีมสนใจฮาวเซน นะ บอกเลย4ทีมสนใจฮาวเซน มีใครบ้างอ่ะ ก็ลิเวอร์พูลพวกนั้นแหละนะ ลิเวอร์พูลเชลซีอาร์เซนอล นิวคาสเซิลเขาให้ชื่อมาเป็น4ทีมนี้ นะซามี่บ็อกเมล ส่วนมาดริดยังไม่ขยับแต่เขาบอกว่าให้จับตาสมมุติถ้ามาดริดอยู่ดีๆมาเร่งเครื่องมาแบบอ่ะสุดท้ายตัดสินใจจะเอาฮาวเซนเข้ามาทีมอื่นจะเสียเปรียบฮาวเซนทันทีเพราะใจนักเตะอยากไปมาดริดแต่ว่าถ้ามาดริดไม่ขยับเขยื้อนเขาก็จะอยู่ในพรีเมียร์ลีกนี่แหละเขาก็จะอยู่กับทีมใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกได้เขาไม่ซีเรียสแต่ว่าถ้ามาดริดมาจะไปมาดริดก่อน ทีนี้มาดริดยังไม่มามาดริดยังแค่จ้องๆไกลๆยังไม่ได้มีแผนในการซื้อเซนเตอร์ขนาดนั้นอ่ะเพราะว่าพวกเขามีดาวรุ่งขึ้นมาคนหนึ่งแล้วอย่างราอูลเซนซิโอเขาก็พร้อมใช้งานทีเนี้ย ถ้ามาดริดไม่มา เขาบอกเลยว่าตัวนักเตะจะตัดสินใจ เลือกทีมเนี่ย คือ2เรื่องหลักๆเพื่อนดูท่อนนี้นะฮะเขาบอกว่า it is also understood that while regular playing time is ensure his continued development will be key consideration for Huijsen ก็คือ เรื่องของเวลาลงเล่นครับเพื่อนๆเวลาลงเล่นต่อเนื่องใครที่การันตีเวลาลงเล่นต่อเนื่องหรือว่าโอเคมันต้องได้เล่นอ่ะไม่ใช่ว่าไปนั่งก้นด้านอ่ะฮาวเซนจะพิจารณาเป็นพิเศษ เพราะอยากจะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องอายุเพิ่ง20ไม่อยากไปนั่งสำรองแบบก้นด้าน คือผมว่าคำนี้มันน่าจะหมายความว่าต้องได้เล่น regular คือเป็นประจำอ่ะเล่นเป็นประจำอ่ะคือไม่ใช่ว่านั่งก้นด้านอ่ะอันนี้คือ point สำคัญและอีก point หนึ่งก็คือ อันนี้ก็จะเป็น point ที่ตัวของฮาวเซนพิจารณาด้วยคือ Champions League Participation ก็คือการมีส่วนร่วมกับในเล่นศึก UCL อ่ะมีตั๋วมีตั๋วไปเล่นอ่ะ ซึ่งถ้าพูดถึงมีตั๋วเราลองมาดูทีมที่สนใจเชลซีอาจจะเสียเปรียบตรงนิดนึงเพราะเชลซีต้องพยายามคว้าให้ได้ก่อนเชลซียังสถานการณ์ยังไม่แน่นอนเรื่องของ top 4หรือว่า top 5ที่จะได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีก นิวคาสเซิลก็ต้องแย่งเหมือนกันแต่นิวคาสเซิลก็ยังแต้มมากกว่าเชลซีแต่ก็ต้องลุ้นกันต่อ ถ้าพูดถึงโควต้าแชมเปี้ยนลีกลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลอาจจะได้เปรียบ แต่ถ้าพูดถึงเวลาลงเล่นเนี่ยผมมองว่าเชลซีกับนิวคาสเซิลอาจจะได้เปรียบกว่า แต่ถ้าพูดถึงเวลาลงเล่นที่พอๆกันเท่าที่ผมอ่านเขาก็บอกนะครับว่าอาร์เซนอลเนี่ย ก็อยากได้ไปเป็น backup ของกาเบรียลมาโกเยสกับซาลิบาส่วนเราก็อาจจะแบบ ถ้าโกนาเต้ย้ายก็แทนโกนาเต้เลยแต่ถ้าโกนาเต้ไม่ย้ายแต่ควันซ่าไปก็อาจจะมาเป็นตัวเลือกที่3สลับเล่นกับโกนาเต้ ก็จะเป็นโกนาเต้ฟานไดโกนาเต้ฮาวเซนสลับกันเล่นแบบเนี้ย ก็จะเป็นอีกหนึ่ง step แต่ว่าได้เล่นแชมเปี้ยนลีกนะแล้วก็การันตีเรื่องของแบบว่าลุ้นความสำเร็จอะไรแบบนี้นะครับแบบได้ลุ้นแชมป์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็จะเป็นเรื่องที่ตัวนักเตะจะต้องเลือกนักเตะยังไม่ได้ตัดสินใจตอนนี้ครับ เห็นไหมฮะ ส่วน อีกหนึ่งอันที่อาจจะบอกว่าเอ้ยถ้าเชลซีมีความสัมพันธ์ที่ดีกับบอร์นมัธอย่างนั้นอย่างนี้เป็นความได้เปรียบที่ทางเชลซีเขากล่าวอ้างของเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับบอร์นมัธหรือเปล่า เราก็เคยทำมาค้าขายกับบอร์นมัธไหมผอ.กีฬาเราเอามาจากไหนก็เอามาจากบอร์นมัธใช่ไหมครับ ซึ่งรายงานจากลุยส์สตีลของเดลี่เมลบอกว่า บอร์นมัธสนใจนักเตะลิเวอร์พูลหลายคนเหมือนกันนะมันก็อาจจะต้องมาคุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนกันแบบเฮ้ยสมมติเราสนใจใครคือเราสนใจของบอร์นมัธ2ตัวคือดีนเฮาเซนกับมิลอสเคอร์เคสใช่ไหมครับ แต่ตอนที่คุยกันบอร์นมัธก็อาจจะคุยกับเราก็ได้ว่าเอ้ยแต่เราก็สนใจนักเตะคุณเหมือนกันนะซึ่ง3คนครับที่เขาระบุเลยว่าบอร์นมัธสนใจนักเตะลิเวอร์พูลก็คือ จะมี คิวินเคเลเฮอร์ ฮาวิเอเลียตแล้วก็เบนโดก3คนแยกกันเอาในส่วนของเคเลเฮอร์ก่อน คือพวกเขาอยากได้เขาชอบเคเลเฮอร์มานานแล้วด้วยนะแต่มกราลิเวอร์พูลไม่ขายทีเนี้ยบอร์นมัธอ่ะ ยืมตัวเกป้ามาใช้งานปีนี้ก็ผลงานใช้ได้นะแต่บอร์นมัธยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเซ็นขาดไหม ยืมมามี option แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเซ็นขาดไหม ก็คืออาจจะซื้อโกใหม่ก็ได้ถ้าไม่เอาเกป้า ก็คือก็สนใจไปที่เคเลเฮอร์ส่วนเอเลียตเนี่ย แม้ว่าเจ้าตัวอาจจะยังดูเหมือนไม่อยากยอมแพ้กับลิเวอร์พูลอาจจะยังพร้อมสู้ต่อหรืออะไรก็ตามแต่ ลิเวอร์พูลเองก็ไม่ถึงขั้นที่จะเล่ขายเอเลียตด้วยนะแต่ว่าทีมสนใจอ่ะมีแน่หนึ่งในนั้นคือบอร์นมัธด้วย ซึ่งถ้าข้อเสนอเข้ามามันอาจจะเปลี่ยนแนวคิดหรืออะไรก็ได้เราต้องมารอดูส่วนเบนโดกฟอร์มดีกับมิดเดิลสโบครับไปยืมตัวเนาะเป็นหนึ่งในตัวที่เราปล่อยไปแล้วฟอร์มดีโคตรแต่ดันมาเจ็บตอนกลางซีซั่นโคตร เขาเรียกว่าโคตรโชคร้ายใช้คำนี้แหมกำลังฟอร์มดีๆเลยนะฮะ ทีเนี้ย บอร์นมัธกับพาเลซก็สนใจอยากได้ตั้งแต่มกราแล้วนะฮะแต่ว่าลิเวอร์พูล ยังไม่ปล่อยตอนนั้นนะก็เดี๋ยวรอดูว่าซัมเมอร์จะเอายังไงถ้ามีค่าตัวที่เหมาะสมเข้ามาเบนโดกก็อาจจะโดนปล่อยได้เช่นกัน นี่คือ3คนที่เขาบอกว่าบอร์นมัธสนใจ นักเตะของลิเวอร์พูลด้วยดังนั้นมันก็ต้องทำมาค้าขายกันมันก็ต้องมาคุยกันนะดังนั้นผมมองว่า ไอเหตุผลที่ว่าความสัมพันธ์ดีกับเชลซีอย่างเดียวแล้วจะทำให้เป็นเต็ง คว้าฮาวเซ่นผมว่าเหตุผลนั้นสำหรับผมนะผมว่าผมฟังไม่ขึ้น นะ แต่ว่าถ้าเป็นเหตุผลอื่นเช่นถ้าไปเชลซีแล้วได้ลงตัวจริงมากกว่าอันนี้อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่โอเคฟังขึ้นมากกว่านะถ้าถามผมนะ ส่วนเดอะบอยข่าวอัปเดตกับลิเวอร์พูลก็ไม่ค่อยมีครับแต่วันนี้มันมีวิลล่าผมสั้นๆแล้วกัน แอสตันวิลล่าครับเขาบอกว่า hold internal discussion คือการประชุมกันภายในว่าจะลองยื่นซื้อเดอะบอยไหมคือเหมือนวิลล่าก็อยากได้เดอะบอย ประชุมกันภายในแล้วเดี๋ยวจะตัดสินใจว่าจะลองยื่นซื้อไหม ทีมสนใจมีเพียบเลยแต่ว่าเมลิซ่าเรดดี้บอกว่ายังไม่ได้ใส่ชื่อลิเวอร์พูลลงไป ก็ไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะมีความสนใจในเดอะบอยบ้างไหมยังไม่มีใครตอบได้ครับ ส่วนวันนี้ในอดีตครับ ประมาณวันที่ 23 24 เนี่ย วันนั้นลิเวอร์พูลเริ่มปล่อยข่าวครั้งแรกว่าคุยเจรจากับอาร์เนอร์ชล็อต ผ่านมาจนถึงวันนี้ไม่น่าเชื่อว่าอาร์เนอร์ชล็อตที่มาคุมวันนั้น no name โคตรๆแต่ก็พาเรามาถึง จ่อเข้าใกล้ แชมป์สมัยที่ 20 แล้วแชมป์ลีกนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูนะครับ อันนี้ก็เป็นสีสันทิ้งท้าย กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกับโคตรแอ็คง่ายๆ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับ กดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้ หรือส่ง donate Super Chat Super Sticker ได้ อย่าลืมกด Subscribe ช่องโคตรแอ็คนะครับ เพื่อเวลาลงคลิปจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะ วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ